สวัสดีครับ มาพบกันคือเก่าพี่น้อง วันนี้พามา ใส่ ไอ้ มุงดักกุ้งคือเก่าพี่น้องนี่มุงดักกุ้ง พามาใส่มุงดักกุ้งคือเก่า หมายห้วยหลังบ้านคือเก่าพี่น้อง ครับ หมายนี่แหละครับ ผมมาใส่ประจำ พามาใส่มุงดักกุ้งคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากิน นี่แหละครับจะสิใส่ตั้งแต่นี่แหละครับ ไปนี่ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นนะครับไปพุ่น เดี๋ยวเราสิมาใส่กันครับ เพราะว่าตอนนี้ ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเดี๋ยวมันสิค่ำอ๋อให้เบิ่งตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง <laughs> มาค่ำนะครับมื้อนี้ กำลังเฮ็ดเวียกแล้วครับกำลังให้อาหารไก่แล้วอาหารลูกไก่เครืออาหารลูกไก่อยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเฮามาใส่หลังแรกเลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เอามาใส่หลังที่สองครับ เดี๋ยวใส่ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนครับเพราะว่ามันสิค่ำแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันครับมาลุ้นนำกันครับว่ามันสิได้บ่ครับ สวัสดีครับ กับยามมื้อเช้า พามาเบิ่งมุงดักกุ้งครับพามายกมุงดักกุ้ง กับบรรยากาศ หมอกครับเช้านี้ ตะเว็นยังบ่ทันขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับเรามาลุ้นกันครับว่ามันสิได้บ่ ได้ปลาบู่ กุ้งบ่ถืกครับ <laughs> ได้ปลาบู่ ปลาบู่ ปลาบู่ก็บ่ใหญ่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ รอบนี้ได้แต่ปลาบู่ครับ นี่สองโตครับ ปลาบู่เข้าครับมื้อนี้ ได้แล้วสองโต ปลาบู่อีกแล้วพี่น้อง อันที่สาม ปลาบู่เข้าอีกแล้ว วันนี้พลาดพี่น้อง ห้าอัน ได้กุ้งบ่พอถ้วยหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้กินคือเก่าพี่น้อง ส่ำนี้ พออยู่พอกินอยู่ครับส่ำนี้ เช้านี้ก็ได้ บ่ได้กุ้งครับ มื้อนี้ได้ปลาบู่ ได้ปลาบู่ หนึ่ง สอง สาม สี่โตครับ แล้วก็ปลาพวกปลาซิว ปลาขาวน้อย แต่ว่าตัวน้อยผมสิปล่อยครับ บ่ให้มันใหญ่ ได้ส่ำนี้แหละมื้อนี้ เอาได้กินอยู่ครับมื้อนี้ ได้ปลาบู่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปใส่หม่องใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ พาพี่น้องไปใส่คือเก่าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ